โอ้สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับและแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับดูคุณชายสบายสำไนครับผม สบายสำได้นอนกินน้ำโอ้เบิ่งนอนกินน้ำ เบิ่งนอนกินน้ำเบิ่งท่านอนกินน้ำ สบายไม่สบายก็นอนกินน้ำนะครับผมแม่แม่นานดูดู ดูนอนกินน้ำนะครับผมโอ้ยนอนกินน้ำสบายใจเชิบเลย สบายแห้งเกินสบายเกินเลยถุงทอง เบิงเบิงเบิงนอนกินน้ำสบายใจอย่างเดียวเฮาเฮาเฮานะเฮา เออฟานวีก็ทำความสะอาดให้ ดูดูสบายเกินถุงทองไม่มีแล้ว นี่ช้างน้อยนี่สบายเกินถุงทองไม่มีแล้วดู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 นอนกินน้ำวีหูแป๊บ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 อยู่โอ้ สบายเกินถุงทองนี่ดูดู เบิงเบิงเบิงตั้งแต่เขานอนเป็นนะ อ่าตั้งแต่เขานอนเป็นนะนี่ ตั้งแต่เขานอนเป็นอ่าเวลามาล้างนี่จะนอนอย่างนี้เลยไม่นอนเหมือนเดิมแล้วนะ แต่เขานอนเป็นนี่ แต่เขานอนเป็นนี่เขาจะนอนท่านี้เลย ตั้งแต่ฝึกที่ฟานวิทเอาไอ้วันเกิดฟานวิทนะ ที่ฟานวิทเอาลงไปอาบน้ำสระใหญ่โอ้ย น้ำมูลเนาะน้ำมูลมันขึ้นนั่นแหละตรงนั้นมันเลยเป็น นั่นอ่านั่นแหละนอนเป็นแล้วก็เอาเลย อ่านี่ดูสิถ้านอนเป็นแล้วขี้เกียจเลยขี้เกียจกระทั่งกินน้ำนะครับ ขี้เกียจกระทั่งกินน้ำนะนี่อืม ขี้เกียจกระทั่งกินน้ำนนกับฟานวิทก็ทำความสะอาดให้ นอนให้ฟานวิททำความสะอาดให้อย่างดี ดูนอนกินน้ำดูท่านอนกินสิ โอ้ คือสบายคักหลายถุงทอง สบายเกินดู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  ชายชายชาย คุณชายดูกินน้ำก่อนกินน้ำยังไม่อิ่ม ดูชายดูดูชาย สบายเกินชายเนี่ย ชายนี่สบายเกินแล้วชายดูดูดูนู่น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  มาหยอกฟันวิทเขาด้วย อ่ะอิ่มยังดูดูดูโอ้นอนกินน้ำไหม ท่านอนครับแม่แม่ ท่านอนกินน้ำ ยังไม่อิ่มดิป้ากินขัก คือสบายเกินนอนกินน้ำอะไรไหม นอนเอียงกับว่าดอกมานอนกินน้ำ บาด เอาเอาเอาละเอาละเศร้าแล้วละเล่นแล้ว เอาล่างรถ บ่ยอมมาออกอีก ว่าเอาบ่อิ่มสัน บ่ยอมออกแสดงว่าบ่อิ่ม พอนะ บ่ให้ฟานวีสิดึงออกไปล่าง บ่ออกบ่ยอมออกอืมบ่ยอมเอาให้บ่ยอมให้ เอากินนี่ก่อนสันเอากินไปก่อน เอานอนกินไปก่อน เออเอาพอแล้ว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  อ่ะอิ่มแล้ว เออนอนสบายแท้ ถุงทองหน่อยเฮ้า เออนอนสบายคักถุงทองหน่อย เออ นอนให้ฟานวีดทำความสะอาดให้อย่างดี นอนทั้งนอนกินน้ำทั้งนอนให้ฟานวิททำความสะอาดให้ ล้างให้อาบน้ำขัดตัวให้อย่างดีสบายเกินถุงทองนี่ สบายเกินถุงทองบ่มีดอกดูทำ ขี้เกียจเกินนี่ช่างจะได้ขี้เกียจแท้ <coughs> ขี้เกียจเกินคุณชายนี่ คุณชายถุงทองดูดูดูทำ อืม เบิ่ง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 เฮ็ดอีหยังนี่ อ้าว เฮ็ดอีหยังครับคุณชายเฮ้ยคุณชาย ชายมาทำอะไรอย่างเงี้ย นอนสบายเกินคุณชายนี่ จับมือกันแล้วคุณชาย จับมือกันแล้วคุณชายมามา เด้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  นอนให้เขาล้างซักคือเลยเด้เด้เด้ นอนไม่ยอมอยากลุกเลยไม่ยอมอยากลุกอีกเฮ้ เฮ้เฮ้ ขี้เล่นคักเลยถุงทองอ่ะ อืม อืม เอาละเฮา อ่ะล้างตัวให้ได้ลุกขึ้น เออแต่นอนเป็นนี่นอนดีขนาดเลยว่ะ นอนสบายใจเลยว่ะเด้อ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  เออให้พี่วิทย์ให้ฟานวิทย์คัดขาให้ เออเออเออ จะได้มวนแทะ นอนบ่อยากลุก เออ ขี้เกียจแห้งใช่ ค่อยค่อยล่ะค่อย เออ ค่อยล่ะค่อย อึ๊บเออลุกแล้วอ่ะทีนี้เอาเฮา อ่ามาทางนี้อีกข้างนี้นี่ ล้างข้างนี้ให้ดีๆ เออ ช่างขี้ข้าน <laughs> เออให้เสียนวิทย์ขัดตัวให้เด้ ขัดตัวดีๆรอๆ เออขับลำแล้วรอเลยขัดตัวให้ผิวสวยๆอย่านอนอย่านอนสีทิ่มตัวลงอย่างเดียวเลย ปล่อยเบิ้งปล่อยเบิ้ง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 ทิ่มโตลงอย่างเดียวเลย มันล้างมาแล้วอย่าเทียดอกคันเฮ็ดจังซี่ คันเฮ็ดจังซี่ล้างมาแล้วอย่าเทียดอกสร้างจะได้ขี้เกียจแท้ดูทำ ดูทำ ดูทำดูทำดู ดูทำดู ขี้เกียจแห้งขนาดเลยถุงทองวันนี้ ดูทำ ลุกขึ้นเร็วลาเร็วลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็ว อึบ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 โอเค เฮา ดูดูที่ทิ่มโตลงอย่างเดียวเลย สิทิ่มโตลงอย่างเดียวเลยตั้งแต่นอนเป็นนี่แต่แต่นอนแจบเป็นนี่สิทิ่มโตลงอย่างเดียวเลย ทิ่มโตเบิ่งออกเบิ่งลองลองเบิ่งลองเบิ่งทิ่มโตลงตึ๊บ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 ขี้เกียจอย่างเดียวเลยโอ้ จะได้เป็นจังซั่น ตั้งแต่นอนเป็นนี่ ขี้คร้านแฮง เบิ่งเบิ่งตั้งแต่เขานอนเป็นเขามีความสุขในท่านอนของเขา เออ ลุกขึ้นอะไรลุกขึ้น เออลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว เออเออเออเอาเอาเอาลุกขึ้นเลยลุกขึ้นยืนเลย เออเออลุกขึ้นยืนเลยล่ะเออเออเออให้มันแล้วไอ้ที่ เอออะไรเออ เออเออเอาเอาเอาแต่นอนเป็นนี่ขี้คร้านเฮาล่ะเฮา แต่นอนเป็นนี่ขี้คร้านคักเลยถุงทอง เออห้าปีแล้วโอ้ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยแล้วคน เอาออกเอาออกเหี่ยวออกให้มันแล้วอะไรเออ เหี่ยวให้มันแล้วไหม เออ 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 อยากขี้เกียจ นอนแล้วไม่อยากลุก เอาละเอา สิขึ้นแตรถสิจอบขึ้นรถตินั่น จอบขึ้นรถตินั่นมามามาละมา มาละมามา มาทักทายแม่แม่ เอฟ ซี กันลูกอ่ะมาที่ไปขึ้นรถเนี่ย เนาะ อะไรมาละมา มาละมา สวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับมา มาละมา มา สวัสดีครับก็เร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับสวยๆแล้วไปสวยๆครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับและแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับผม เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้น้องถุงทองด้วยนะครับ มาละมา มามา แอคชั่นละลอยแล้ว แอคชั่นรอกันลูกแอคชั่นละรอกันบายบายแม่แม่กันลูก บายบายแม่แม่ก่อนเลยบายบาย